งาน AKEMI ฉลองก้าวสู่ปีที่ 31 พร้อมเปิดตัวพันธมิตร Lenzing Group เจ้าของนวัตกรรมการทอผ้าจากเส้นใยธรรมชาติ TENCEL โดยมีซินแสเป็นหนึ่งวงผู้ดอน หมอดูเซเลบชื่อดัง ผู้เชี่ยวชาญทั้งศาสตร์ฮวงจุ้ย และตรวจดวงชะตาจากลายเซ็น มาร่วมพูดคุย และให้ความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยห้องนอน เสริมความปัง ความสำเร็จ รวมทั้งออกัสวชิรวิทย์ไพศาลกุลวงศ์ร่วมแชร์ประสบการณ์ การนอนสำคัญอย่างไร รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นงานเปิดตัวนะครับของ AKEMI นะครับภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า AKEMI Make Your Day Support Your Life นะครับ AKEMI เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องนอนนะครับที่อยู่ใน ประเทศไทยมามากกว่า 15 ปีนะครับแต่แบรนด์ AKEMI เนี่ยอยู่คู่กับชีวิตของพวกเราทุกคนมาปีนี้เป็นปีที่ 31 แล้วครับแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับที่เราได้มาจัดกิจกรรมพิเศษเป็นกิจกรรมครั้งแรกเลยก็ว่าได้ครับที่สยามทากาชิมายะแล้วผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่วันนี้ได้อาจารย์เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็คุณออกัสนะครับมาร่วมกิจกรรมของเรานะครับเพื่อสร้างสีสันในวันนี้ครับผมในส่วนของผลิตภัณฑ์เครื่องนอนนะครับวันนี้ผมเปิดตัวคอลเลกชันที่ชื่อว่า AKEMI Signature นะครับ ผ้าเราใช้ผ้า Tencel นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมการผลิตผ้าจากเส้นใยไม้นะครับซึ่งเป็นใยจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ภายใต้แบรนด์ Tencel ครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ ปราศจากมลพิษนะครับพูดง่ายๆว่ากระบวนการการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับไม่ก่อให้เกิดมลพิษเลยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าแบรนด์ที่อื่นๆที่ทำผ้าจากเยื่อไม้เนี่ยทำได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีแบรนด์ไหนที่สามารถจะเคลมได้ว่าปราศจากมลพิษจริงๆนะครับก็ ต้องเป็น AKEMI Tencel เท่านั้นครับผม
โอ้โฮสำคัญมากเลยครับใช่เพราะว่า ไม่ว่าเราจะทำออกกำลังกายหรือทำงานมาสุดท้ายแล้วเราต้อง ฟื้นฟู สภาพร่างกายด้วยวิธีเดียวคือการนอนหลับพักผ่อนซึ่งเครื่องนอนเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตเรา
คือในแง่ของทางตรงสำหรับนอนเนี่ยคู่รักเลิกกันก็บนที่นอนถูกไหมฮะสุขภาพมีปัญหาก็บนที่นอนโดยส่วนใหญ่คุณหมอจะบอกว่าพักผ่อนน้อยหรือเปล่าส่วนคู่รักที่เตียงหักแตงหักอะไรก็ตามเนี่ยเราฟังจากเตียงนอนโดยตลอดดังนั้นเนี่ยเรื่องฮวงจุ้ยเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะการจัดฮวงจุ้ยให้เรารู้สึกว่าวางแล้วดีสำหรับใครหลายคนเนี่ยที่อาจารย์เกริ่นไปตอนต้นว่าสำคัญที่สุดเลยใครที่กำลังจะครบ7 ปีเนาะเอาตะเกียบคู่หนีบติดกันยกฟูกไว้ใต้เตียงขาอย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพค่ะ ไฟที่ส่องลงมาบนตัวเองระหว่างนอนเนี่ยให้เลื่อนไฟออกไม่งั้นสุขภาพจะมีปัญหา
ผมถามอาจารย์เพิ่มได้ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าสำหรับคนที่มีคู่อะครับเราใช้ตะเกียบเนาะในการเอาไว้ใต้ที่นอนใช่ไหมครับแล้วถ้าคนเดียวอะครับถ้าสมมุติว่าเราโตคนเดียวเราโสดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
มันมีเคล็ดอะไรของฮวงจุ้ยไหมครับที่ทำให้เราอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดิฉันตอบเล่นๆไม่ได้ใช่ไหมคะ เยอะนะคะโอเคคือต้องบอกนี้ค่ะเรื่องของความรักในแง่ของความเชื่อเนี่ยเขาบอกให้เราเนี่ยค่ะหาตุ๊กตาคู่ ที่เป็นคู่รักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่ได้หมดหรือคู่รักต่างๆเนี่ยมาวางไว้มุมใดมุมหนึ่งของห้องนะคะเพื่อเสริมในเรื่องความรักที่ดีสำหรับคนที่มีคู่ค่ะคุณขา
ครับผม ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับงานของเราเริ่มต้นวันนี้นะครับวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับตลอดทั้งงานนะครับเรามอบส่วนลดพิเศษสูงสุด 80% นะครับแล้วก็มีสิทธิพิเศษต่อที่ 2 คือสำหรับท่านที่จะช้อปปิ้งนะครับครบ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับจะได้รับสิทธิ์ในการตรวจดวงชะตานะครับกับ นักพยากรณ์2ท่านนะครับคืออาจารย์เจนนะครับแล้วก็อาจารย์มดดำจากมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับก็สามารถมาตรวจดวงชะตากันได้สำหรับคิวของนักพยากรณ์ทั้งสองท่านนะครับก็จะมีคิวในเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับเริ่มต้นวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับหมายความว่าสามารถช้อปปิ้งได้ในเวลาในวัน ได้ในทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็สามารถมาจองคิวนะครับเพื่อตรวจดวงชะตาได้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับก็สำหรับคุณออกัสก็สามารถที่จะมาตรวจดวงชะตาได้เหมือนกันนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับเผื่อจะสอบถามอะไร นักพยากรณ์ทั้งสองท่านได้เช่นกันครับ